สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการแก้ปัญหาคอยล์แอร์รถยนต์คอยล์ร้อนหน้ารถของเราล้มนะครับผมอาจจะโดนเศษหินกระเด็นไปใส่นะครับหรือว่า เราทำล้มเองนะครับก็มีวิธีการแก้ไขปัญหาง่ายๆนะครับด้วยไม้จิ้มฟันอันเดียวเท่านั้นนะครับผม หรือว่ามีเศษหินต่างๆนะครับที่อุดตันอยู่ตาม คอยล์แอร์ของเรานะครับก็สามารถใช้ไม้จิ้มฟันตัวนี้นะครับอันเดียวเอาออกได้แบบง่ายๆเลยนะครับผมก็มาดูวิธีการทำกันเลยนะครับ วิธีการทำนะครับให้เรานำไม้จิ้มฟันนะครับ นะครับก็ค่อยๆแยงเข้าไปในรูแบบนี้นะครับแล้วก็ เกี่ยนะครับให้กลับคืนมาเหมือนเดิม ค่อยๆลูดนะครับเบาๆ เพราะว่าตัวนี้อ่อนมากเลยนะครับ ถ้าเกิดว่ามันล้มเยอะๆนะครับคอยล์ ร้อนตัวนี้ก็จะระบายอากาศไม่สะดวกนะครับก็จะทำให้แอร์ของเราไม่เย็นนะครับ เราก็แก้ปัญหาง่ายๆนะครับด้วยไม้จิ้มฟัน นี่นะครับก็ช่วย คืนสภาพเขานะครับเห็นไหมครับ ดูดีขึ้นนะครับ หรือว่าเศษหินนะครับที่ติดอยู่นะครับเราก็เอาไม้จิ้มฟันนะครับเกลี่ยออกมาได้เลย เนี่ยครับค่อยแงะออกมานะครับ ตัวนี้ก็มีผลกับ แอร์ของเรานะครับถ้าติดเยอะๆนะครับก็ทำให้แอร์ของเราไม่เย็นเหมือนกันนะครับ เพราะว่า เขาระบายความร้อนไม่ได้สะดวก นะครับ เอาออกมาเลย ที่ยุบเข้าไปข้างในอย่างนี้นะครับเพราะว่าโดน เศษหินกระเด็นใส่นะครับถึงยุบเข้าไป นะครับก็พยายาม เกลี่ยๆนะครับให้ อากาศสามารถถ่ายเทเข้าไปได้ครับ นี่นะครับดูดีขึ้นนะครับ นี่นะครับก็แก้ไขปัญหาง่ายๆนะครับด้วยไม้จิ้มฟันอันเดียวเท่านั้นนะครับผมก็ลองเอาไปทำดูนะครับถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาคอยล์แอร์รถยนต์ล้มนะครับหรือว่าคอยล์แอร์บ้านล้มนะครับก็สามารถเอาวิธีนี้ไปทำได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ